เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,165บาทจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกันครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่3 6, 1ธันวาคม2541เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นนะสำนักง,งานประกันสังคมไม่ได้มีการเลเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่31ธันวาคม2541เป็นต้นไปนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าณปัจจุบันประมาณ24ปีเงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ55ปีจะได้รับบำนาญชราภาพ120ของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราบ บำนาชราภาพขึ้นอีกร้อยละ1.5ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เเดือนนั่นเองนะครับยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาที่มากขึ้นด้วยเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับนะครับตัวอย่างที่1ทงส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,165บาท ส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ35ปีลบ15เท่ากับ20ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ20เท่ากับ30ที่จะได้เพิ่ม20เดิมบวก30ที่จะได้เพิ่มเป็น50 50ของ12,165บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ6,083บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่2ส,ส่งเงินสมทบป,ประกันสังคมมา30ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,165บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้30ปีลบ15เท่ากับ15ปีส่วนเกินสูรคำนวณ1.5คูณ15เท่ากับ22.5%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก22.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น42.5% 42.5%ของ12,165บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจ้รับต่อเดือนคือ5,170บาทนั่น ตัวอย่างที่3ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา25ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,165บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ25ปีลบ15เท่ากับ10ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ1.5คูณ10เท่ากับ15ที่จะได้เพิ่ม20เเดิม บวก15%ที่จะได้เพิ่มเป็น35% 35%ของ12,165บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณเจ้รับต่อเดือนคือ4,258บาทนั่นเองตัวอย่างที่4นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,165บาทสูงเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นะครับ20ปีลบ15เท่ากับ5ปีส่วนเกิน สูคคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5ที่จะได้เพิ่ม20เดิมบก7.5ที่จะได้เพิ่มเป็น27.5 27.5ของ12,165บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะรับต่อเดือนคือ3,345บาทนั่นเองตัวอย่างที่5นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย12,165บาทนะครับ ยี่สปีเอ่อสิปีเป้เลยก็ใช้20%คูณได้เลยนะครับยีของ1 2ึ่งบาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ2,433บาทนั่นเองนะครับได้รับทุกๆเดือนไปจตลอดชีวิตเลยนะครับ เรามาดูตารางนี้กันบ้างนะครับในกรณีส่งประกันสังคมจํานวนปีอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับจะได้บํานาญเท่าไหร่ส่ง34ปีได้5,900บาทส่ง3 3ปีได้เงินบานาญ5 7า8นบาทส่ง32ปีได้รับเงินบําานาญ5,535บาทส่ง3 1ปีได้รับเงินบําานาญ5,353บาทส่ง29ปีได้รับเงินบํานาญ4 9 8 8บาทส่ง28ปีได้รับเงินบํานาญ4 8 0 5บาท ส่ง27ปีได้รับเงินบำนาญ4,623บาทท่ง26ปีได้รับเงินบำนาญ4,440บาทส่ง24ปีได้รับเงินบำนาญ4,075บาทส่ง23ปีได้รับเงินบำนาญ3,893บาทท่ง22ปีได้รับเงินบำนาญ3,710บาทส่ง21ปีได้รับเงินบำนาญ3,528บาทส่ง19ปีได้รับเงินบำนาญ3,163บาท ส่ง18ปีได้รับเงินบำนาญ2,980บาทท่ง17ปีได้รับเงินบำนาญ2,798บาทส่ง16ปีได้รับเงินบำนาญ2,615บาทโดยประมาณนะครับก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิที่ประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ฉลาภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบ ทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงข้อชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา33ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไรนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บัาเน็ตตอนนี้นะครับมันเท่าไรส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือ,อยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทําได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ก,กันตัวทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสแบบประจำตัวประชาชนของทุกทท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทั้งหน้าจอน,นี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของปากกาสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธทิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิทประโยชน์มาตรา333940วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39มาตรา40การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชําระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้น,นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับก่อนจากการน,นะฝากกดไลค์กด s u b สไครป์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของท่านๆนนะครับคำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ